ต่อไปหัวข้อสุดท้ายของเรื่องนี้นะคะ ก็คือความน่าจะเป็นนั่นเองนะคะ ความน่าจะเป็นเนี่ยหาได้จากนะคะ ต่อไปหัวข้อสุดท้ายก็คือความน่าจะเป็นนะคะ ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์นะคะ หรือสัญลักษณ์ที่ใช้ก็คือ PE นะคะ หาได้จาก NE ส่วนด้วย NS NE เนี่ยก็คือจำนวนสมาชิกในเหตุการณ์ที่เราให้ความสนใจนะคะ หรือเป็นสิ่งที่โจทย์ถาม ส่วน NS เนี่ยคือจำนวนผลลัพธ์ทั้งหมดหรือจำนวน sample space นะคะที่จะสามารถเกิดขึ้นได้นะคะ เอา NE หารด้วย NS จะได้ความน่าจะเป็นนะคะ ข้อควรสังเกตหรือว่าเป็นหลักการโดยทั่วไปของความน่าจะเป็นเลยก็คือความน่าจะเป็นหรือ PE ของเราเนี่ยมันจะมีค่าน้อยสุดเลยคือเป็น0คำว่า0เนี่ยหมายถึงว่าโอกาสที่จะเกิดขึ้นไม่มีเลย แล้วก็มากที่สุดเลยก็คือ1โอกาสที่จะเกิดขึ้นคือมีแน่ๆ แต่ว่าส่วนมากโจทย์ที่เราเจอเนี่ยมันจะอยู่ระหว่างนี้ค่ะนะคะ จะอยู่ระหว่างนี้นะคะ ก็คือมีค่าได้ตั้งแต่0ถึง1นั่นเองนะคะ ถัดไปค่ะ ไปดูตัวอย่างเลย ตัวอย่างที่1นะคะ บอกว่านายวุฒิเนี่ยเลือกซื้อเลขท้าย2ตัวจำนวน3หมายเลขก็คือ 0 2 3 5 4 8 จงหาความน่าจะเป็นที่จะถูกรางวัลนะคะ ความน่าจะเป็นเนี่ยจะเป็นความสัมพันธ์อยู่ด้วยกัน2อย่าง ก็คือความสัมพันธ์ของสิ่งที่จะสามารถเกิดขึ้นได้ทั้งหมดที่จะเป็นไปได้ กับสิ่งที่เราให้ความสนใจนะคะ เอามาทำการหารกันก็จะได้เป็นความน่าจะเป็นนะคะ ก็จะได้เป็นโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นว่ามีโอกาสที่จะเกิดขึ้นมากน้อยเท่าไหร่นะคะแต่ในเวลาหาความน่าจะเป็นเนี่ยเราจะต้องหาอยู่ด้วยกัน2อย่างนะคะ ก็คือหา NS กับหา NE นะคะ อันดับแรกเลยนายวุฒิเนี่ยเขาซื้อเลขท้าย2ตัว ก่อนอื่นต้องไปดูว่าเลขท้าย2ตัวเนี่ยมันเป็นอะไรได้บ้างนะคะคำว่าเลขท้าย2ตัวเป็นอะไรได้บ้าง หมายความว่าเรากำลังจะหา NS นะคะ ซึ่งเซต S หรือ sample space ของเราก็คือเราจะไปหาว่าเลขท้าย2ตัวเกิดอะไรขึ้นได้บ้าง ซึ่ง2ตัวก็เกิดได้แต่ 0 0 เป็นต้นไปค่ะ 0 0 0 1 0 2 0 3 นะคะ ไล่ไปเรื่อยๆ ตัวสุดท้ายที่จะออกได้ก็คือ 99 ซึ่งเราพบว่าจาก 00 ถึง 99 เนี่ย มันจะมีทั้งหมด 100 ตัว นั่นแสดงว่า NS ของเราเนี่ยจะเท่ากับ 100 คือผลลัพธ์ทั้งหมดที่จะสามารถเกิดขึ้นได้มี100แบบ ต่อไปค่ะ ไปดูว่านายวุฒิเนี่ยมีโอกาสถูกหวยมากน้อยแค่ไหน มีโอกาสถูกรางวัลมากน้อยแค่ไหน ซึ่งนายวุฒิเนี่ยก็คือเซต E E ในที่นี้ก็คือ event คือเหตุการณ์ที่เราสนใจนะคะ ในที่นี้มันซื้อแค่3ตัวนะคะ ก็คือซื้อ 0 2 ซื้อ 3 5 แล้วก็ซื้อ 4 8 แสดงว่า NE ของเขาเนี่ยของเราเนี่ยก็คือ 3 นั่นเอง ดังนั้นความน่าจะเป็นนะคะ หรือ PE ความน่าจะเป็นที่จะถูกรางวัลนะคะ เอา NE ส่วนด้วย NS นะคะ ก็จะเท่ากับ3ส่วนร้อยคือคิดมีโอกาสถูก3ในร้อยนั่นเองนะคะ คือมีโอกาสถูก3ในร้อยความน่าจะเป็นคือ3ส่วนร้อยนะคะ หรือถ้าจะตอบเป็นทศนิยมได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะคะ ถ้าจะตอบเป็นทศนิยมก็คือ 0.03 นั่นเองนะคะ นี่คือโอกาสที่จะถูกนะคะ ซื้อมากมีโอกาสถูกมาก ซื้อน้อยมีโอกาสถูกน้อย ไม่ซื้อไม่มีโอกาสถูกเลย นี่คือหลักการของความน่าจะเป็นนะคะ ถัดไปไปดูข้อที่2นะคะ บอกว่ามีนักเรียนหญิงนะคะ 40 คน นักเรียนชาย 10 คน ในจำนวนนี้นะมีนักเรียนที่สวมแว่นตา ซึ่งสวมแว่นตาเนี่ยเป็นผู้หญิง 12 นะคะ แล้วก็ผู้ชายอีก 5 ถ้าสุ่มนักเรียนมา 1 คน ให้หาความน่าจะเป็นที่จะได้นักเรียนชายที่สวมแว่นตาค่ะ อันดับแรกเลยไปดูก่อนว่านักเรียนทั้งหมดเป็นเท่าไหร่หนึ่ง ซึ่งเราพบว่านักเรียนเนี่ย มีนักเรียนหญิงอยู่ 40 มีนักเรียนชายอยู่ 10 คน แสดงว่า NS ของเราหรือ sample space ทั้งหมดที่เลือกได้ก็คือ 40 บวกกับ 10 ค่ะ เท่ากับ 50 นั่นเอง คือทั้งหมดมี 50 คนนะคะ NS ของเราก็จะเท่ากับ 50 ต่อไปค่ะ ไปหา NE ค่ะ NE เป็นอันที่เราสนใจค่ะ เขาบอกว่าให้หาความน่าจะเป็นที่ได้นักเรียนชายที่สวมแว่นตา ซึ่งเราพบว่านักเรียนที่สวมแว่นตาเป็นผู้ชายจำนวน 5 คน ดังนั้น NE เป็น 5 ค่ะ สุดท้ายไปหาความน่าจะเป็นนะคะ PE ให้เอา NE ส่วนด้วย NS ดังนั้นได้เป็น 5 ส่วนด้วย 50 ค่ะ ตัดทอนค่ะ 5 1 เป็น 5 นะคะ 50 เป็น 50 ตัวนี้จะพบว่ามันคือ 1 ส่วน 10 หรือถ้าจะตอบเป็นทศนิยมก็ได้ก็คือ 0.1 ด้วยกันนะคะ ถัดไปนะคะ ข้อที่ 3 ค่ะ โยนลูกเต๋า 2 ลูก 1 ครั้งให้หาความน่าจะเป็นที่จะแต้มรวมเป็นเลข 7 นะคะ ลูกเต๋าเนี่ย ถ้ามีการพูดถึงลูกเต๋าเป็น 2 อะไรอย่างเงี้ย ให้เรานึกถึงตารางลูกเต๋านะคะ ตารางลูกเต๋าเนี่ยมันจะขึ้นแต้มนะคะ ขึ้นแต้มแบบ1แบบนี้นะคะ คร่าวๆนะคะ ก็จะเป็น 1 2 3 4 5 6 เอาไปจับคู่กับด้านนี้ก็จะเป็น 1 2 3 4 5 6 เดี๋ยวครูจะเขียนผลลัพธ์ให้ดูว่าทั้งหมดมันจะเกิดขึ้นได้อะไร แล้วเราสามารถเอาตารางตัวเนี้ยไปใช้กับลูกเต๋าที่มี 2 ได้ทุกข้อเลยนะคะ อาจจะเป็น 2 ลูก 2 ครั้งอะไรประมาณเนี้ย ใช้ได้เหมือนกันนะคะ ใช้ได้เหมือนกัน ขอลบตรงนี้นิดนึงนะคะ 1 2 3 4 5 6 นะคะ เวลาจับคู่เราก็จะจับคู่กลายเป็น 1 1 นะคะ 1 2 1 3 1 4 1 5 1 6 ส่วน 2 ก็จับคู่ไปค่ะ 2 1 2 2 2 3 2 4 2 5 2 6 31 32 33 34 35 36 41 42 43 44 45 46 51 52 53 54 55 56 สุดท้าย 61 62 63 64 65 และ 66 นี่คือผลลัพธ์ทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นได้นะคะ ซึ่งเราก็จะได้อันแรกเลยก็คือ NS NS เนี่ยจะมีทั้งหมดถ้านับแล้วนะคะ จะมีทั้งหมด 36 แบบด้วยกันนั้น NS คือ 36 ต่อไปค่ะ ไปดูว่าเราต้องการอะไร เขาบอกให้หาความน่าจะเป็นที่แต้มรวมเป็นเลข 7 ค่ะนั้นเราไปตามหาว่าแต้มรวมเป็นเลข 7 เป็นใครได้บ้างนะคะ ดูที่แถวแรกกันก่อนเลย แถวแรกแต้มรวมเป็นเลข 7 ก็คือ 16 ใช่ไหมคะ แถวที่ 2 แต้มรวมเป็น 7 ก็คือ 25 แถวที่ 3 แต้มรวมเป็น 7 ก็คือ 34 แถวที่ 4 แต้มรวมเป็น 7 ก็คือ 43 แถวที่ 5 แต้มรวมเป็น 7 คือ 52 และแถวที่ 6 แต้มรวมเป็น 7 ก็คือ 61 ดังนั้นเหตุการณ์หรือสิ่งที่เราให้ความสนใจนะคะ ซึ่งก็คือ NE เราก็จะพบว่าแต้มรวมเป็น 7 เนี่ยจะเกิดขึ้นได้ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 แบบด้วยกันนะคะ ดังนั้น NE มีค่าเท่ากับ 6 เอาไปหาความน่าจะเป็นนะคะ PE ให้เอา NE ส่วนด้วย NS ได้เป็น 6 ส่วนด้วย 36 ค่ะ ตัดทอน 6 1 เป็น 6 ค่ะ 6 6 36 ดังนั้นข้อนี้ตอบเศษ1ส่วน6ค่ะ ถัดไปข้อที่ 4 นะคะ บอกว่ามีผู้ชาย 7 คนหญิง 3 คนสุ่มเลือกมา 2 คนให้หาความน่าจะเป็นที่จะได้ผู้ชาย 1 คนแล้วก็ผู้หญิง 1 คนนะคะ แน่นอนว่าอันนี้เหมือนเดิมก็คือเราต้องหา 2 อย่างก็คือ NS กับหา NE นะคะ เราจะไปหา NS กันก่อนเลย หา NS จากไหน หา NS จากประโยคที่ว่ามีผู้ชาย 2 คนแล้วก็ผู้หญิง 3 คนสุ่มเลือกมา 2 คน อันนี้เอาไว้หา NS นะคะ ส่วนความน่าจะเป็นที่ได้ผู้ชาย 1 คนผู้หญิง 1 คน อันนี้เอาไว้หา NE นะคะ อ่ะแสดงว่า NS ของเราคืออะไร NS ก็คือมีชาย 7 หญิง 3 เลือก 2 ค่ะ ในที่นี้ NS ก็คือมีเท่าไหร่เลือกมา 2 เลย ดังนั้นให้เอาคนที่มีอยู่ 7 คนกับ 3 คนที่มารวมกันได้เลยค่ะ แสดงว่าตอนนี้เรามีคนทั้งหมด 10 คน แต่เราเลือกมา 2 คนนะคะ อันนี้หลักการที่เราจะใช้ก็คือใช้ CNR เข้ามาช่วยนะคะ ดังนั้น NS ของเราก็จะเป็น C12 ค่ะ มี 10 เลือก 2 นะคะ หาเลยนะ C12 เท่ากับ 10 แฟกส่วนด้วย 10 ลบ2 fac แล้วก็2 fac ค่ะ ก็จะกลายเป็น 10 fac ส่วนด้วย 10 ลบ2เหลือ8 fac แล้วก็2 fac ค่ะ ตัดทอนนะ ระหว่าง 10 fac กับ8 fac ตัวนี้จะเหลือ 10 คูณ 9 ส่วน 8 7 6 5 4 3 2 1 หายไปแล้ว เพราะว่าจะไปตัดกับ8 fac ด้านล่างนะคะ ส่วนด้านล่าง8 fac ถูกใช้ไปแล้วนะคะ เหลือแค่2นะคะ ดังนั้นเราจะตัดทอนค่ะ 2 1 เป็น 2 ค่ะ 2 5 เป็น 10 5 9 45 ดังนั้น NS เท่ากับ 45 ต่อไปค่ะ เราจะไปหา NE ค่ะ NE หาได้จากการที่เราต้องการผู้ชาย 1 คนผู้หญิง 1 คนนะคะ ชายเลือกจากชายหญิงเลือกจากหญิงค่ะ ชายมี 7 อยากได้ 1 คนเป็น C 7 1 ค่ะ หญิงมี 3 เลือก 1 คนเป็น C 3 1 ค่ะ ก็จะพบว่าตัวนี้คือ7 fac ส่วนด้วยขออนุญาตลัดขั้นตอนนะคะ เอา7ลบ1เหลือ6 fac แล้วก็1 fac ค่ะ ส่วนตัวนี้เป็น3 fac ส่วนด้วยเอา3ลบ1เหลือ2 fac แล้วก็1 fac ค่ะ ตัดทอนนะคะ7 fac กับ6 fac สามารถตัดทอนกันได้นะคะ7 fac คือ7 6 5 4 3 2 1 จะพบว่ามันจะไปเจอกันที่เลข6นะคะ ดังนั้น7 fac 7 fac ส่วนด้วย6 fac จะเหลือ7ค่ะ ส่วน3 fac หารด้วย3 2 fac 1 fac อันนี้ก็จะเหลือ3ค่ะนะคะครูอาจจะไม่ได้ลงละเอียดนะคะ เพราะว่า7 fac ตัวนี้ก็คือถ้าเขียนให้ดูก็คือ7 6 5 4 3 2 1 ซึ่งเราพบว่าก้อนนี้มันคือ6 fac ดังนั้นมันจะไปตัดกับ6 fac ได้ ตัวที่เหลืออยู่ตัวเดียวคือเลข7นะคะ ส่วนก้อนหลังหลักการคิดเหมือนกันกับก้อนหน้าเลย7คูณ3เท่ากับ21 ดังนั้น NE เท่ากับ21 พอได้2อย่างนี้แล้วให้นักเรียนไปหาความน่าจะเป็นหรือ PE ให้เอา NE ส่วนด้วย NS ซึ่งก็คือ21ส่วนด้วย45 ถ้าตัดทอนได้ให้ตัดทอนนะคะ3 7 21 3 15 เป็น45 ดังนั้นข้อนี้คำตอบคือ7ส่วน15นั่นเอง ต่อไปข้อที่5นะคะ กล่องใบหนึ่งมีลูกปิงปองสีขาว3สีแดง5สีเขียว4นะคะ สุ่มหยิบลูกปิงปองมา1ลูกเอามาแค่ลูกเดียวนะคะ จงหาความน่าจะเป็นที่จะได้สีเขียว ข้อนี้บอกเลยว่าง่ายมากนะคะ การสุ่มหยิบที่มีแค่1นะคะ สามารถใช้การนับจำนวนได้เลยนะคะ นึกภาพตาม ในกล่องใบหนึ่งมีสีขาวใส่ลงไป สีแดงใส่ลงไป สีเขียวใส่ลงไป รวมๆกันอยู่ในกล่องนั้น สุ่มหยิบมาลูกเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องใช้ CNR ไม่ต้องใช้ PNR ไม่ต้องใช้อะไรเลยข้อนี้นะคะจำนวนวิธี เอ้ยไม่ใช่นะคะ ขออภัยนะคะอันดับแรก NS ก่อนเลย NS เนี่ยมันก็คือทั้งหมดที่มีอยู่นะคะ สีขาว3ค่ะ สีแดง5นะคะ แล้วก็สีเขียว4จับมันบวกกันได้เลยนะคะ ตอนนี้จะพบว่ามันจะมีค่าเท่ากับ12นั่นเอง ส่วน NE คืออะไร NE คือสิ่งที่เราสนใจแน่นอนว่าเราสนใจสีเขียว ซึ่งสีเขียวในนี้มีทั้งหมด4ลูก ดังนั้น NE เท่ากับ4ค่ะ ได้2อย่างนี้แล้วเอาไปหาความน่าจะเป็นหรือ PE ค่ะ PE ก็จะมีค่าเท่ากับ NE ส่วนด้วย NS ค่ะ 4ส่วน12ตัดทอนค่ะ 4 1เป็น4ค่ะ4 3 12ดังนั้นข้อนี้ตอบเศษ1ส่วน3 ถัดไปข้อที่ 6 นะคะ ข้อนี้นะคะ กล่องใบหนึ่งมีหินสีน้ำเงิน 4 สีแดง 7 สุ่มหยิบมา 3 จงหาความน่าจะเป็นที่จะได้สีน้ำเงินทั้ง 3 ลูกเลยนะคะ อันนี้ก็คือ เพิ่มมาจากข้อที่แล้ว ข้อที่แล้วหยิบลูกเดียว แต่ถ้าหยิบ 3 ลูกเนี่ย เราอาจจะต้องใช้ CNR เข้ามาช่วยนะคะ ดังนั้นหาอย่างแรกเลยคือหา NS นะคะ NS ของเราจะมีค่าเท่ากับอะไรก็คือ มีทั้งหมดเท่าไหร่แล้วหยิบมา 3 ค่ะ อันนี้ 4 บวก 7 เป็น 11 แล้วหยิบ 3 นะคะ ดังนั้นเป็น C 11 3 ค่ะ C 11 3 มีค่าเท่ากับ 11 แฟกส่วนด้วย 11 ลบ 3 นะคะ เหลือทั้งหมด 8 แฟกแล้วก็ 3 แฟกค่ะ จากนั้นเราจะทำการตัดทอนนะคะ ตัวนี้จะได้เป็น 11 คูณ 10 คูณ 9 ที่จริงมันจะคูณ 8 คูณ 7 คูณ 6 คูณ 5 แต่ว่ามันจะไปตัดกันกับ 8 แฟกตัวนี้นะคะ ดังนั้นเหลือแค่ 11 คูณ 10 คูณ 9 นะคะ ที่จริงมันจะคูณ 8 แฟกนั่นแหละ แต่ว่ามันตัดกันแล้วนะคะ ครูขอไม่เขียนนะ ส่วน 3 แฟกก็คือกระจายเป็น 3 คูณ 2 คูณ 1 นะคะ แล้วให้นักเรียนทำการตัดทอน 3 1 เป็น 3 3 3 เป็น 9 2 5 เป็น 10 นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะได้ว่า 5 คูณ 3 เป็น 11 คูณ 5 เป็น 55 นะคะ 55 คูณ 3 นะคะ ขอโทษนิดนึงนะคะ เป็น 165 หรือถ้าใครจะตัดทอน ถ้าใครจะติดไว้ก็ได้นะคะ ตัวนี้จะได้เป็น 165 ถัดไปไปหา NE หา NE จากไหน หา NE จากประโยคที่ว่าจงหาความน่าจะเป็นที่จะได้สีน้ำเงินทั้ง 3 ลูก คิดเฉพาะสีน้ำเงินก็พอค่ะ ดังนั้นตัวนี้สีน้ำเงินมีทั้งหมด 4 เลือกมา 3 ก็จะเป็น C 4 3 นะคะ C 4 3 เท่ากับ 4 แฟกส่วนด้วย 4 ลบ 3 เหลือ 1 แฟกแล้วก็ 3 แฟกค่ะ C 4 3 เนี่ย 4 แฟก 3 แฟกตัดกันจะเหลือแค่ 4 ตัวเดียวนะคะ จากนั้นเอา 2 อันนี้ไปหาความน่าจะเป็นหรือ PE ค่ะ ให้เอา NE ส่วนด้วย NS ก็คือ 4 ส่วนด้วย 165 ถ้าตัดทอนได้ให้ตัด ตัดทอนไม่ได้ให้ติดไว้จบเลยค่ะ ข้อนี้นะคะ สำหรับทั้งหมดทั้งมวลของข้อสอบปลายภาคม.4 นะคะ ที่ทบทวนให้นักเรียนก็จะประมาณนี้นะคะ หวังว่านักเรียนจะได้ความรู้จากสิ่งนี้ แล้วก็นำไปสอบปลายภาคนะคะ หวังว่าจะมีประโยชน์กับนักเรียนทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ